สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการ Feeling
วันนี้มีเพื่อนชื่ออะไรครับ
แดนครับ แดน ให้แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมแดนนะครับ
ชื่อจริงชื่อชัชวานจันต้นนะครับ
วันนี้ก็จะมาขออยู่รายการ Feeling คุณคิดยังไงถึงอยากมารายการนี้ครับ
ก็กูมาอยู่แล้วก็กูมาอยู่แล้วก็กูมาอยู่แล้ว เป็นไงเอาควรไหม
คุณพอจะทำหนังสั้นกับผมได้ไหมครับนี่ก็ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะ เลยคอดูเลยคอดูเลยคอดู
เตะกันไปเลยพี่นะ ยังไงก็
งั้นไปชม
กันเลย
เอาใหม่งั้นไปชม
กันเลยพูดไง
งั้นไปชมคลิปต่อไปกันครับ
งั้นไปชมคลิปต่อไปเลย
Work it, make it, do it, makes us better, faster, stronger, more than hour, hour, never.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it.
สวัสดีครับ อยู่กับ Feeling Review อีกแล้วตอนที่2วันนี้มารีวิวเข็มขัดมันไม่ได้รีเขตกัน เริ่มรีวิวกันเลย แล้วตัวเข็มขัดก็จะมีนี่ตรงนี้ รูดขึ้นรูดลงได้ เตะไม้นี่ก็ได้ แล้วก็จะมีไอ้รูที่ใส่นะ อันนี้ไม่ใช่ขาดนะมันต่อได้ เดี๋ยวผมต่อกันแป๊บนึง นี่ครับได้แล้ว ตรงลวดลายก็จะมีรูปมาสค์ไรเดอร์ต่างๆตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเหมือน ไฟเข็มขัดเลย ข้างหลังก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็จะมีคำว่า D K D E C A D E ตรงนี้ก็ใส่ถ่านนะฮะ นี่ ไว้ใส่ถ่าน ส่วนตรงนี้อันนี้ ก็ ออกมาก็ประมาณอย่างนี้ ลวดลายต่างๆ ก็ตรงนี้เป็นที่ใส่การ์ดนะฮะเดี๋ยวจะลองใส่ ตัวพระเอกเลยแล้วกัน ไม่มีเสียงว่ายังไม่ได้เปิดนะไม่ผิดเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเปิดกัน เดี๋ยวผมจะถอดไมค์ไป เพื่อ ฟังเสียงของเข็มขัดนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ใส่ได้ ดัน ชึบ แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ดันเข้าไป แค่นี้ อะไรวะ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ รายการยังไม่จบนะครับ ยาอยู่ไหน
ครั้งเนี่ย ยาฉันให้แกไปฟรีนะ ครั้งหน้าแกต้องจ่ายตังค์นะ
โอเคได้ เฮ้ยตำรวจมา เฮนชิน รายการจบแล้วครับ เฮนชิน